คืนวงการ จอย ศิริลักษณ์ ทวงตำแหน่งนางเอกหน้าเด็ก เปิดใจสัมภาษณ์อดีตนักแสดงมากความสามารถที่โด่งดังในอดีตเป็นอย่างมาก สำหรับจอย ศิริลักษณ์ ผ่องโชค หลังจากหายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงนานถึง 8 ปี จนแฟนคลับหลายคนคิดถึง วันนี้เธอมาเปิดใจ 8 ปีที่ผ่านมาเธอหายไปทำอะไรในชีวิตกันบ้าง มีเรื่องราวเกิดขึ้นหลายอย่างตอนนั้น ในช่วงเวลานั้นเรารู้สึกว่าเราไม่มีความสุข เริ่มสนใจสิ่งอื่นรอบตัว เราเข้าวงการมาตั้งแต่ 7 ขวบ เราไปสนใจกับสิ่งภายนอกมากขึ้น อยากทำอะไรเพื่อสังคม แต่ในเชิงนักแสดงก็ทำอยู่แล้ว แต่ก็แค่ด้านหนึ่ง ในช่วงเด็กเราขาดอะไรไป เราเลยอยากทำสิ่งที่เราขาดไป ที่เราไม่ได้ทำ เรารู้ข้อดีข้อเด่น ข้อด้อยของตนเอง เวลาเราจะรับปากว่าเราจะไปทำงานให้เขา เราต้องประเมินตัวเราเองก่อน ว่าเราทำให้เขาดีแค่ไหน เพราะงานในวงการเราทำกันเป็นทีมใหญ่ เราหายไปเกือบ 8 ปี ซึ่ง 8 ปีที่หายไป หลักๆก็คือเราไปเรียน เราไปสนใจเรื่องอาชญาวิทยา เรื่องของกระบวนการยุติธรรมทั้งหมด ตอนนั้นไปเรียนปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เป็นอาชญาวิทยาการบริการงานยุติธรรม จนมาเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยมหิดล ก็คืออาชญาวิทยาการบริการงานยุติธรรมและสังคม ระหว่างทางก่อนจะโทไปเอกก็ไปเรียนด้านวิทยาศาสตร์ชะลอวัย แต่ตอนนี้ก็ได้กลับมารับงานแสดงอย่างเต็มตัวอีกครั้ง พร้อมกลับมาทวงบัลลังก์นางเอกหน้าเด็กเสียงสวยอีกครั้ง พอไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน สาวจอยก็ยังสวยสาวไม่เปลี่ยนเลยล่ะค่ะ